สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ RobLens Podcast เป็น Podcast ที่จะมาเล่าเรื่องและแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องกล้องการถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของไฟเสริมในการถ่ายภาพกันครับ ว่าระหว่างแฟลชแยกและไฟต่อเนื่องในการถ่ายภาพนั้นมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ และเราควรจะเลือกใช้แบบไหนดีครับ ในการถ่ายภาพเนี่ยแสงมีบทบาทสำคัญในการกำหนดเรื่องราวแล้วก็อารมณ์ของภาพครับ ซึ่งในฐานะช่างภาพหรือว่าคนที่ถ่ายภาพเนี่ยเราก็มีทางเลือกในการให้แสงสว่างกับตัวแบบเวลาถ่ายภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แสงธรรมชาติในการถ่ายภาพ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับที่เราจะสามารถใช้แสงธรรมชาติได้ ดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มานะครับว่าเราต้องใช้อุปกรณ์เสริมสำหรับทำให้ภาพมันสว่างขึ้นในสภาพแวดล้อมที่มันยากนะครับ ยกตัวอย่างการใช้แฟลชนะครับยิงเข้าไปเวลาที่ถ่ายภาพในงานแต่งงานนะครับ หรือว่าจะใช้แฟลชเวลายิงกลางแจ้งเพื่อลบเงาเองก็ตามเนี่ยไฟเสริมพวกแฟลชก็จะมีบทบาทและความนิยมในการนำมาใช้เหมือนกันครับ กับอุปกรณ์หนึ่งที่ใช้เสริมไฟเข้ามานะครับ ในตอนนี้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเหมือนกัน ก็คือไฟต่อเนื่องนะครับ หรือว่าพวกไฟสตูดิโอทั้งหลายนะครับ ไฟพวกนี้จะมีความง่ายในการใช้งาน คือเราสามารถที่จะเปิดไฟแล้วก็มองเห็นแสงได้เลยครับ ไฟสตูดิโอก็จะมีความนิยมในการนำมาใช้กับวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งด้วย อันนี้ปัจจุบันก็จะมีตัวเลือก 2 อย่างนี้ในการใช้ไฟเสริมครับ คราวนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นกันนะครับว่าระหว่างแฟลชแยกกับไฟเสริมเนี่ยเราควรจะเลือกใช้อะไรกันแน่นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเติมแสงเข้าไปให้กับแบบของเราได้เหมือนกันครับ เรามาดูที่การทำงานของแฟลชแยกในภาพรวมกันก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าเขาทำงานยังไงครับ แฟลชแยกเนี่ยก็จะเป็นไฟเสริมที่เรามักจะมองเห็นว่าเขาเนี่ยถูกติดตั้งอยู่บน hot shoe ของกล้องนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านบนของตัวกล้องเลยนะครับ หรือของบางคนเนี่ยก็จะมีตัวรีโมทติดบนหัวกล้องนะครับ แล้วก็พอรีโมทมันได้รับคำสั่งจากตัวกล้องเนี่ยก็จะไปสั่งแฟลชให้ยิงจากระยะไกลได้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของตัวแฟลชแยกครับ ลักษณะการให้แสงของแฟลชก็จะเป็นการปล่อยแสงจ้าออกมาในช่วงเวลาสั้นๆ โดยแฟลชเนี่ยจะมีหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ก็ให้กำลังที่สูงครับ จึงเหมาะที่จะเอามาใช้สำหรับหยุดการเคลื่อนไหว เก็บภาพที่ต้องการความคมชัดเป็นพิเศษ สามารถใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ แล้วก็ใช้ติดเข้ากับกล้องหรือสั่งงานจากระยะไกลได้ครับ โดยทั่วไปแล้วแฟลชแยกเนี่ยจะมีกำลังความสว่างของแสง และระยะของแสงที่มากกว่าแฟลชที่ติดมากับหัวกล้อง แฟลชแยกก็เลยช่วยให้ช่างภาพสามารถปรับความเข้มและทิศทางของแสง รวมถึงการสร้างเอฟเฟกต์ที่ช่างภาพต้องการจะสร้างสรรค์ได้ครับ แล้วก็ลักษณะของแฟลชที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เขาจะใช้พลังงานเฉพาะตอนที่เรากดถ่ายรูปเท่านั้นนะครับ เลยทำให้สามารถใช้งานได้ค่อนข้างนาน แล้วแบตเตอรี่แล้วก็ตัวแฟลชรวมกันเนี่ยก็ยังมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปครับ คราวนี้เรามาดูทางด้านไฟต่อเนื่องกันบ้างครับ ไฟต่อเนื่องเนี่ยเป็นการให้แสงสว่างอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาที่เราเปิดใช้งานครับ ให้เข้าใจว่ามีลักษณะที่เหมือนไฟบ้านที่เราใช้นะครับ แต่จะมีความแตกต่างกันนะ เรื่องของ ประสิทธิภาพและความสามารถที่ออกแบบมาให้ใช้สำหรับการทำงานถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะ แน่นอนว่าสามารถใช้ในงานภาพนิ่งสำหรับบางงานได้ครับ ข้อดีของการจัดไฟโดยใช้ไฟต่อเนื่องนะครับ ก็คือช่วยให้ช่างภาพเนี่ยมองเห็นการกระทบของแสงได้แบบเรียลไทม์เลยทำให้ง่ายต่อการจัดมุม ปรับแต่งแสงและการเลือกใช้แสงให้ตรงกับความต้องการได้ง่าย โดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นถ่ายภาพเนี่ยการใช้ไฟต่อเนื่อง สามารถเลียนแบบแสงธรรมชาติได้อย่างแนบเนียน ให้เงาที่นุ่มนวลแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ เราจะไม่แปลกใจเลยครับที่เห็นคนยุคนี้ใช้ไฟต่อเนื่องในการถ่ายภาพกันค่อนข้างเยอะขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ยังใช้สำหรับงานวิดีโอได้ด้วย แต่ก็มีประเด็นที่ต้องสังเกตเหมือนกันครับ ซึ่งด้วยไฟต่อเนื่องนั้นเนี่ยจะทำหน้าที่ให้กำลังแสงอย่างต่อเนื่อง การที่จะได้กำลังไฟสูงที่เหมือนแฟลชนั้นเนี่ยจะทำให้ไฟต่อเนื่องมีขนาดที่ใหญ่มาก ราคาที่สูงขึ้นมากด้วย และความคล่องตัวที่น้อยลงมาครับ อีกทั้งการใช้พลังงานของไฟต่อเนื่องก็จะสูงขึ้นด้วยทำให้ไฟต่อเนื่องเนี่ยมักถูกนำมาใช้ในงานวิดีโอมากกว่าการใช้ถ่ายภาพเมื่อเทียบกับแฟลชครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการเลือกอุปกรณ์มาใช้งานนะครับ การใช้ไฟต่อเนื่องสำหรับการถ่ายภาพก็มีอยู่มากเหมือนกัน เพียงแต่ต้องเลือกให้เหมาะสมกับสถานการณ์และความต้องการของเราครับ แล้วเราควรเลือกใช้แฟลชแยกหรือไฟต่อเนื่องดีนะครับ ถึงจะเหมาะกับงานของเราทางเลือกระหว่าง 2 อย่างนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับข้อจำกัดและความต้องการในการทำงานครับ เช่นการถ่ายภาพบุคคลหรือถ่ายภาพในสตูดิโอเนี่ยมักจะนิยมใช้แฟลชมากกว่านะครับ เพราะว่าเรื่องของกำลังไฟที่มันเยอะ ก็เลยเหมาะที่จะใช้ในการถ่ายภาพนิ่งครับ แล้วก็เรื่องความคล่องตัวที่แฟลชแยกมีมากกว่า เพราะว่าขนาดเล็กให้กำลังไฟสูง ราคาก็ไม่สูงด้วย ปัจจุบันก็เลยมีความนิยมในการนำมาใช้ถ่ายภาพนิ่งอยู่เยอะเหมือนกันครับ ส่วนในงานวิดีโอแล้วก็ภาพยนตร์นะครับ เรามักจะใช้แสงจากไฟต่อเนื่องกันมากกว่า เพราะว่างานวิดีโอเนี่ยต้องการแสงสว่างอย่างสม่ำเสมอนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยขนาดที่ใหญ่ และงบประมาณในการลงทุนกับไฟต่อเนื่องเนี่ยก็ต้องใช้งบที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับแฟลชยิ่งต้องการไฟที่แรงมากทำงานต่อเนื่องได้มากเนี่ยราคาก็จะสูงตามไปด้วยครับ สรุปแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดต้องการถ่ายภาพเนี่ยเน้นความคล่องตัว งบประมาณที่ไม่สูงให้กำลังไฟที่เยอะ แล้วก็ใช้งานได้ง่าย รองรับการถ่ายภาพเป็นหลักก็ต้องเลือกแฟลชเลยครับ แต่ถ้าหากต้องการถ่ายวิดีโอ หรือว่าต้องการแสงไฟอย่างต่อเนื่อง แล้วถ้าประเมินแล้วว่าถ้าเกิดถ่ายรูปด้วยอยากใช้ไฟต่อเนื่องด้วย แล้วความสว่างที่เรามีตัวเลือกอยู่เนี่ยมันเพียงพอเราก็สามารถใช้พวกไฟต่อเนื่องในการถ่ายภาพก็ได้ครับ แต่ถ้าถ่ายวิดีโอเลยนะ ยังไงก็ต้องเลือกไฟต่อเนื่องเป็นหลัก ดังนั้นนะครับ อยากให้ลองพิจารณาและข้อกำหนดในการถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอของแต่ละคนดูนะครับว่าไฟต่อเนื่องหรือแฟลชจะเหมาะกว่ากันครับ ซึ่งถ้าได้ข้อมูลคร่าวๆแล้วเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้ แนะนำว่าให้ไปลอง test ดูที่หน้าร้านแต่ละร้านดูครับ จะช่วยให้เราได้คำตอบที่ถูกต้องจากการใช้งานจริงของเราด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม RobLens Podcast และเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ